สบายดีทุกคน
พ่อบ้านเฮ็ดหยังน้อ
มื้อนี้เฮาก็สิลงไปใส่กุ้งคือเก่าเนาะ
<laughs>
เนื่องจากมื้อก่อนบ่มาน
บ่มานบ่มาแก้โต
มื้อนี้สิไปอีกแก้โต
แก้โต เปลี่ยนสูตรอาหารอยู่บ่
เปลี่ยนสูตรอาหารแล้ว
<laughs> ได้สูตรอาหารมานำบ่าวบ้านนาเนาะ
บ่าวนาบอกสูตรอาหารมา
<laughs> สิลองเบิ่งเนาะมื้อนี้ ตอนนี้กำลังเตรียมอาหารแล้วก็
สิลองเบิ่ง
สิลงไปใส่อยู่เซคือเก่าเนาะทุกคนเนาะ
เสือกคนอยู่ไสเนาะ
ยาดองยาดองมานี่เร็วๆ <laughs> ยาดองเหมือนกัน ยาดองออกมาเร็วๆ มายาดองมา นี่เนาะซื้อยาดองเนาะ <laughs> ทุกคนรู้บ่
เนื่องจาก
ว่าเป็นหยังจังซื้อยาดองเพราะว่าเจ้าของเพิ่นมากิน ยาดองหรือว่าบองยาเนาะ <laughs> ได้มาก็เลยซื้อมา ยาดองให้ซะ อืมของอ้ายเนาะอันนี้เนาะ อ้ายเพิ่นได้มา อันเพิ่นเฮามาเบิ่งพ่อบ้านเพิ่นเตรียมอุปกรณ์เพิ่นเนาะ
อืม
ไปสุดนี้ให้มันได้ก้อยเด้อสุดนี้เด้อ
จักสิมันคือเขาบ่
ได้จักถ้วยหนึ่งก็ยังดีเนาะ เอามาคั่นมังนาวบีบมังนาวแล้วก็ก้อยเผ็ดๆผักกระโดงห่อเนาะ
พอได้ตำ
ในใช้อาหาร
นี่เด้สูตรบ่าวบ้านนา บ่าวหยังนะ
สูตรบาวบรรณาออนทัวร์
บ่อันผู้
บ่าวลำพันเนาะ
เออแม่น
ลำพันบ้านนาเนาะอันพอดีอัน บ่าวบรรณาออนทัวร์เพิ่นแนะนำมาว่าลองสูตรนี้เบิ่งเนาะข้าวคั่วกับปลาแดกเนาะทุกคนเนาะลองเฮ็ดเบิ่ง
บ่แน่เด้บางเทื่อได้ก้อยก็มี
<laughs>
ลองเฮ็ดไปซั่นแหละพี่น้องเอ้ย ดีกว่าอยู่ล้าๆเนาะ
บ่มีเวียกเนาะหากุ้งหอยปูปลากินไปนำมื้อนี้แหละ แม่นบ่ทุกคน งานการยังบ่ได้เฮ็ดเนาะ <laughs> มาอยู่พักผ่อนไปก่อน จักประมาณเดือนหนึ่งเนาะ อยู่ไปพักผ่อนจักประมาณเดือนหนึ่งจังหา หาทางเนาะ
อยู่เป็นเดือนได้ดิ
อืม
ตายครับบ่มีเงินซื้อ เอากินนะพี่น้องเอ้ย
บ่มีเงินซื้ออาหารก็ให้พ่อบ้านเฮาไปหาปูหาปลาเนาะ แต่ก็ได้ปลาเฮ็ดปลาแดกเลยเด้ทุกคนเดี๋ยวมื้อหน้ามื้อหน้าเนาะโอ้ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเพราะว่ามื้อนี้อากาศมันลมหั้นนะเสียงก็อยาก อันน่ะจักหน่อยเนาะทุกคน
หา
<laughs> มื้อนี้อากาศลมๆเด้ พอบ้านเฮาไปใส่มองเนาะเพิ่นก็ได้ปลามาเฮ็ดปลาแดกได้แล้วกระปุกหนึ่งเนาะเดี๋ยวมื้อหน้ามีโอกาสเดี๋ยวสิพาทุกคนไปใส่มองนำกันเนาะทุกคนเนาะใส่มองน้ำเซเฮาเนาะพอบ้านเฮาสิมัดเหยื่อใส่หันเนาะ
แหมคนบ้านนอกเฮาหาอยู่หากิน
หาอยู่หากินตามภาษาบ้านๆเนาะ
สิอยู่ซ้ำนี่แหละ
สิใส่แบบนี้เนาะ
แม่น
จัดไป จัดไปพอบ้านฮะ
ไปใส่เฮาก็จังพือออกตอนนี้ใส่เนื้อซะก่อน
เหยื่อพออยู่บ่
อ๋อ
เดี๋ยวให้พ่อบ้านเพิ่นจัดการอุปกรณ์แล้วก่อนเนาะเดี๋ยวจังตามกันไปเนาะทุกคนเนาะเฮาก็สิตัดมามื้อนี้เลยเนาะทุกคนเฮาสิลงไปยาม ยามหยังเอ้ยเพิ่นเอิ้นอิหยัง
ตุ้มกุ้ง
ตุ้มกุ้งนะทุกคนเพราะว่ามื้อวานนี่อันพ่อบ้านเพิ่นไปใส่นิ้งบ่ได้ถ่ายเพราะว่าเพิ่นไปกลางคืนเนาะเพิ่นไปเพิ่นไปใส่กลางคืนน่ะนะนิ้งก็เลยบ่ได้มาถ่ายให้เบิ่ง <laughs> ขาวขาวขาวบ่เคยเห็นพ่อบ้านบ่ขาวขาว <laughs> จะใส่ผดไหมน้ำบ่เบียร์เบียร์จัดการเบียร์ <laughs> เซเซเซเอามื้อนี้คือบ่มีน้ำหมอกเนาะ
หนาวเอ๊ะ
ฮะ
หนาว
นะ
อืมหมดเลย
มื้อใดบ่มีน้ำหมอกนะอากาศสิหนาวเด้อทุกคนเด้อแต่ว่ามื้อใดน้ำหมอกหลายๆค่ะมันสิแดดแม่นบ่พ่อบ้าน
ก็สิประมาณนั้น
อืมมื้อใดน้ำหมอกหลายเต็มเต็มหน้าน้ำนี่มื้อนั้นแหละแดดแดดแห้งค่ะว่านะแต่มื้อใดบ่มีน้ำหมอกแล้วมันสิหนาวอากาศ
เดี๋ยวสิให้มันลง
ลูกชายก็ตามลงมาเลยเนาะเพิ่งตื่นนอนเร็วๆเร็วๆสบายดีป่ะลุงน้ำเด้อ <laughs> ไอหมูไอหมูอ้วนอะสบายดีป่ะลุงนะไหมฮะก็ตื่นนอนน่ะยังบ่สวยทำไป ไปลงไป
บนภูมิใหม่นะแกะออกส่งเออแกะออกตัวส่งแม่ทายอยู่นี่เด้อ
สิให้ไอ้หมูลงไปเอา <laughs> ดึงขึ้นมาเลยบ่
เอาไม้ออกซะก่อนเบิ่งเบิ่งเบิ่งขึ้นขึ้นขึ้นเบิ่งพอเอาเองเอาไปหมดดิดึงไม้ออกซะก่อนเออเออ
โอ้ทางหน้าเพิ่นก็ตึกแหแต่เช้าเลยเนาะ มานบ่
ลูก
เตซินมายามนี่
เดี๋ยว
บ่มีป้อมบ่
อ๋อสองสามตัว
<laughs>
บ่ไปบอลเก่านะโป้งบ่
ลงเลย เอาขี้เหอะโป๊กไว้ที่เก่า
ขี้เหอะอยู่ไสปกไว้ลูก
เอาเหยื่อกู
เออเอาอันกิ่งไม้นะโป๊ก
มื้อนี้คือบ่เห็นนั่น เขามาไหลมองยามเช้าเนาะ
มันหนาวของเรา
อ้าวได้ปลา ปลาหยังอ่ะ
ลากูมาจะมากูมาเลย
กูมาเลยลูกหลา
ไปกู
<laughs> ได้หลายบ่
เออพอได้อยู่
เออ
กระปู
<laughs>
กระปูดำอ่ะ
เอาเอาเอาดึงมาเลยตัวน่ะลูก
นี่กระปูดำตัวหนึ่ง
ปลาบู
เออ
มาไวไวไว มาลงมาจะสิย่างไปพุ่นเลยบ่
โอ้ย เอาเลย
โอ้พอได้ โอ้ยได้อยู่
โอ้ย
เอาก็ย่างเขาฟังฟังที่ลูก
โอ้
ย่างออกเลิกมันก็เปียกแหละย่างเขาฟัง
อย่ามัน
ทางนี้คือมืดแท้
ฮะ
เจ้าอย่าออกเลิกไรลูก
มาเลิกข้างในป่ะ
เจ้าสิไปหยังนะหั่นนะบ่ไป พุ่นไปทางนั้นพุ่น
ย่างขึ้นฟัง
เออพัดสิย่างไปทางนั้นเด้อกะเลิก
มันนั่งไปสิ
สร้างมันมันจะไปทางใดก็ได้เอา
มานบ่
สองสามตัวคือเก่า
โอ้ยได้ก้อยอยู่ดอกได้สูบอยู่ดอกมื้อนี้
มันเด็กเลิกได้ใช่
ถ้าร่วมๆกันก็คือสิได้อยู่
หืม
นี่
เออ
ใช้ของทหารของทหารนั่นนี่ฮะ
ฮะแม่น นี่ได้อยู่เนาะ
ก็คือกู
ได้ก้อยอยู่ซะมื้อนี้สิก้อยให้กิน
อันนี้เป็นรวมๆกัน
นิ่งสิถ่ายให้เบิ่งเนาะทุกคน ขออนุญาตเด้อ ค้อนอันนี้เนาะ นี่นี่ค้อนใหญ่นี่นะ ไหลน้ำมาตอนน้ำท่วมเนาะทุกคนเนาะ ไหลน้ำมาแต่บ่ฮู้ว่าเป็นค้อนหยังอะนะ แต่สิมีอันไผมาเอาก็เอาบ่ได้นะ ย่อบ่ได้เนาะทุกคน หนักหนัก ไผมาย่อก็แบบว่าฟันบ่ค่อยดีหั้นนะ ก็เลยปะไว้นี่เลย ไผก็บ่ บ่ฮู้ว่าเป็นค้อนหยังเนาะ ถ้าไผฮู้ก็แนะนำมาแหน่เด้อ นี่ ค้อน ค้อนใหญ่ ขออนุญาตถ่ายเด้อจ้า เพราะว่าเราก็บ่ได้ลบหลู่เนาะ แต่อันชาวบ้านในหมู่บ้านนี่แหละเพิ่นเอาเข้ามาแบบว่ามันไหลน้ำมาตอนน้ำท่วมหั้นนะทุกคน ตอนน้ำท่วมไหลๆมาเลย ปกติแหละในบ้านนี่ก็สิเอาไม้เอาฟืนเนาะ เวลา เวลาน้ำท่วมก็สิเอาไม้เอาฟืนน่ะนะ แต่ค้อนนี่เพิ่นก็เอามาแล้วก็ไปเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่หั้นนะเนาะ แต่ค้อน ค้อนนี่เอาไปบ่ได้ทุกคนจักเป็นหยัง แล้วก็เลยปะไว้นี่เลยเนาะ แต่ทางบ้านก็เพิ่นก็บ่ฮู้เกี่ยวกับเรื่องจั่งซี้แหน่หั้นนะ เป็นคนแบบ เป็นแบบว่าบ่ค่อยฮู้เรื่องราวปานใดหั้นนะว่าเราต้องเฮ็ดแบบใดหั้นนะเนาะทุกคนเนาะ นี่ก็ขออนุ ขออนุญาตถ่ายให้เบิ่งซื่อๆเด้อจ้า แต่บ่ฮู้ว่าเป็นค้อนหยังดอกเนาะ <laughs> ขออนุญาตเพิ่นแหละ เราสิตัดมาทางพ่อลูกเพิ่นเลยเนาะ แต่ว่าทางนี้มันก็อยากมืดแหน่เนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าตะเวนขึ้นสิขึ้นทางนี้มันก็เลยแบบส่องไปก็สิมืดแหน่เนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาทุกคนมาขวัดมันเด้อจ้าทุกคน มันเป็นหัวเลยเนาะ นี่ มันแก้ว มันแก้วหรือว่ามัน มันหยังเนาะลืมแหละ มันหยังเกาะ
มันเทศ
มันเทศเนาะทุกคนเนาะ เออ <laughs> มันเทศ ครบแล้วบ่ในแสนหนึ่ง
อันเด็ก
ฮะก็ได้สี่
อันนี้
อ๋อ
เบิดแล้ว
มาแล้ว ไอเต้ย่างขามมาลูก
เด้ มาไปหาแล้ว
อย่าลงเลิกเด้อ ระวังปีงแขนก้นเด้อ
ปิ้งปิ้ง
<laughs>
เออเลิกเลยเนาะ
แต่แน่มีอ่ะปีนบ่มีหรอก
โอ้ยได้กันนะอยู่ดอกมื้อนี้ได้สูบอยู่ดอกกุ้งเพิ่น โอ้ลำขาหัว ลำขาซ้ำต้นตาล
มือแรกเสือลงไปใส่แถวผม
อันนี้เอาลงไปใส่ทางอันนะฮะ
เปื้อนนั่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 น
เดี๋ยวมือแรงไปใส่ทางไหนเด้อ วู
เออเอ้อ
นทางใต้สะพานหัว
เออ โอ้ยเยอะเยอะ
แต่ว่าถ้าไปใส่กลางคืนนี่ก็สิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะทุกคนเพราะว่าเพิ่น ไปตอนเด็กนิ่งก็นอนแหละ ไปถ่ายตอนเด็กมันก็สิบ่เห็นปานใดเนาะ
ยัง
ตัวกู เห็นตัวช้าง
เด้เฮ้ย
อืม
ตัวช้างคน
คอนนี่
เออ ไป
เบีย
ไผก็มาเอาบ่ได้เลย เออ
เป็นเด้อ
เว้าความร้อน
เออ
เว้าความร้อน <laughs> เว้าความร้อนให้พ่อบ้านฟัง
อย่าทุบเราควันเด้อ
แม่นบ่ต้นตะเคียนแม่นบ่ เนาะ
ไม่ใช่
บ้านเฮาหักบ่ฮู้ต้นตะเคียน
นี่นี่มันมีอันน่ะเขาว่า
ไปไปไป
ทุกคนมี
ด้านด้าน
เกือบเจ้าเลยพ่อ
เอาเอาขึ้นให้พ่อลูก โอ้เห็นแต่งามก้นปิดลงแน่ลูกละ <laughs> ส่งขาสารเพิ่นเนาะเพิ่นจอนขึ้นตอนเพิ่นย่างอะเนาะ เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่ง ขึ้นไปเบิ่งกุ้งน้ำกันเด้อทุกคนบ่ฮู้ว่าได้หน่อยได้หลายพอได้ก้อยอยู่บ่เนาะมื้อนี้เนาะ
แล้วคงก็น่าก่อยแหละ
หึ
คงก็น่าก่อยแหละ
โดยค่ะหน่อย
เอาเบียร์ออกมาแล้วเอาเบียร์เบียร์
โอ้ย เมื่อย เมื่อยปีนตะฟัง
เบียร์พอน
อ้าวเบียร์ออกบ่ได้
ลองทางนะฟู
ไปไปเบียร์ไป เด้ ขึ้นมาเบียร์ขึ้นมา <laughs> ตามโป่งล่ะ ตีละครัง ตีละครังยามเช้าเนาะ ตีละครังยามเช้า เพราะว่า บ้านใกล้วัด วัดใกล้บ้านเนาะ
แล้วจะกินหมดแล้วกันเวลา
ตอนนี้พ่อกับลูกกำลังเอากุ้งออกเนาะ <laughs>
บ่มานตามเคย
แก้โตมื้อนี้ก็บ่หมาน
เฮ้ยแค่ขาตัวนั่งดู
เคยขะเนาะไอ้
กุ้งมันบ่หลายเนาะทุกคน
มันบ่ถือเขาเจ้าว่ามันบ่ น้ำมันเย็น
นี่นะมันจะยังไงได้มัน
มันเขาฟัง
อืมอืมอืม ตัวบอลมันจะตกก็คือได้หลายเท่าไหร่
เออ เขาเจ้า เขาเจ้าหาเป็นเด้ โอ้โตสั่น
<laughs> เอาคลิปนี้ก็สิขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เด้อพอสิมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะมื้อนี้ก็สิขอตัวลาก่อนสบายดี
สบายดี
<laughs> บ๊ายบาย <laughs>